ดูเหมือนว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Suzuki SJ410 รุ่นปี 2026 ยังมีเพียงสัญญาณเบาๆ ในวงการแฟนหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นการพูดถึงการฟื้นคืนชีพของ SJ Samurai รุ่นดังแต่ไม่มีข้อมูลทางข่าวหรือเว็บไซต์ทางการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการในขณะนี้ ดังนั้นสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาคไทยด้านล่างนี้จะใช้แนวทางคาดการณ์จากกระแสข่าวและภาพรวมเทรนด์ พร้อมให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการแนะนำรถรุ่น ในอนาคต ที่อาจมีประเด็นน่าสนใจจริงโดยรักษาความเป็นแบบไม่มีหัวข้อ ไม่ใส่บทพูดบรรยาย Narrator หรือ Outro เหมือนที่คุณขอไปเลยครับ ความคาดหวังของแฟน ๆ ที่อยากเห็นการกลับมาของ Suzuki SJ 410 ในรุ่นปี 2026 กลับมาอีกครั้งในภาพของรถเล็กออฟโรดคลาสสิกที่อัดแน่นด้วยสไตล์และความสามารถที่ลุยได้จริง ความเป็นไปได้นี้ถูกพูดถึงอย่างคึกคักในฟอรัมกลุ่มผู้ชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นการนำ SJ 410 รุ่นคลาสสิกมาปรับปรุงดีไซน์ให้ร่วมสมัย หรือจับมือทำเป็น Special Edition ที่ผสมกลิ่นอายย้อนยุคกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ความตื่นเต้นยังอยู่ที่คำว่า The Samurai is back ที่ปรากฏในวิดีโอ YouTube หลายคลิปในช่วงหลังเช่น Off-Road Beast or City Warrior Suzuki Samurai 2026 Tested หรือ 2026 Suzuki Samurai Hybrid ที่พูดถึงการปรับโฉมออฟโรดคลาสสิกร่วมสมัย พร้อมระบบไฮบริดหรือเทคโนโลยีย่อยสมัยที่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และบางคลิปยังเติมคำว่า SHOCKS the World เพื่อสร้าง Impact ความทรงพลังของรถเล็กแต่พร้อมลุยอย่างเต็มที่ เทรนด์นี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะในอดีต SJ Series เช่น SJ 30 SJ 410 SJ 413 เคยถูกวางตลาดในประเทศต่างๆ ในนามที่แตกต่างกันเช่น Suzuki Samurai Suzuki Santana สเปน Maruti Gypsy อินเดีย ฉายาโปโตฮาในปากีสถาน การที่ Suzuki Jimny กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งในช่วงที่ผ่านมา ก็เปิดทางให้เกิดกระแสความคาดหวังว่าสัญลักษณ์อย่าง SJ หรือ Samurai อาจถูกคืนชีพในรูปแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม กระแสในชุมชนยังพูดถึงการดัดแปลง SJ 410 ที่น่าสนใจเช่นการเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้ประหยัดน้ำมันขึ้น หรือแม้แต่ปรับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า EV เลยก็มีผู้แนะนำว่า An electric conversion wouldn't be much more challenging than an engine swap are popular for electric conversion due to their lightweight and compact size หรือมีผู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าแม้จะใส่เครื่องยนต์ดีเซล Volkswagen 1.9 Turbo ก็ใช้งานออฟโรดได้ดีและแรงขึ้นอีกเท่าตัว ส่วนประเด็นเรื่องความปลอดภัยและโครงสร้างรถ SJ Samurai หลายคนแชร์ไว้ว่าโครงสร้างเดิมนั้นแข็งแรงแต่ควรเสริม roll cage เมื่อต้องลุยจริงอีกทั้งรุ่นที่ผลิตในสเปน ซานตานา มักจะเกิดสนิมง่ายกว่ารุ่นญี่ปุ่น และจุดที่ตัวถังเชื่อมกับเฟรมกลายเป็นจุดที่มีปัญหาสนิมบ่อยๆ ยังมีผู้เตือนว่าแม้จะมองว่ารถวินเทจออฟโรดดูเท่แต่ด้านความปลอดภัยถ้าเกิดอุบัติเหตุรุนแรง โครงสร้างอาจไม่พอดูแลผู้ขับเท่านั้น เมื่อรวมภาพรวมทั้งกระแสข่าวและความคิดเห็นจากแฟนคลับ ดูเหมือนนะว่าความเป็นไปได้ของ 2026 Suzuki SJ410 หรือ Samurai 2026 จะมาทางภาพยนตร์ยนโนสอตั้นเจีย ที่ผสมเทคโนโลยีสมัยใหม่สมรรถนะออฟโรดและความเป็นรถคลาสสิกที่สร้างความตื่นเต้น ความคาดหวังอาจได้เห็นรุ่นพิเศษดีไซน์ย้อนยุค ใช้ไฮบริดหรือแปลงไฟฟ้าในรถน้ำหนักเบาที่ขับมัน และมีออปชั่นเสริมเรื่องความปลอดภัยให้เหมาะกับยุคใหม่ หากคุณกำลังจะสร้างวิดีโอตามแนวคาดการณ์นี้ ลองเรียงเนื้อหาให้ผู้ชมได้รู้สึกเหมือนกำลังร่วมเดินทางในจินตนาการของรถที่แฟนคลับรอมานาน อธิบายว่าเพราะอะไร SJ 410 ถึงเป็นตำนานจนหลายคนอยากให้กลับมาพร้อมเน้นเรื่องเทคโนโลยีใหม่ที่อาจใส่ได้ ทั้งไฮบริดไฟฟ้าและออปชั่นความปลอดภัยที่จำเป็น ปิดท้ายด้วยการชวนผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเกิด SJ 410 2026 จริงคุณคิดว่าจะออกแบบยังไงใช้อะไรใส่อะไรแล้วอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมบ้าง ดังนั้นนี่คือสคริปต์ภาคไทยตามคำขอของคุณ ปราศจากหัวข้อไม่มี narrator หรือ outro แต่สร้างบรรยากาศเหมือนเล่าเรื่องน่าสนใจยาวประมาณ 700 คำเลยครับ ความฝันของคนรักรถออฟโรดรุ่นคลาสสิกจะเป็นจริง หรือเมื่อมีข่าวลือว่าซูซูกิกำลังจะนำ SJ 410 หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อซามูไรกลับมาสู่ตลาดอีกครั้งในปี 2026 เสียงกระซิบแรกเริ่มจากกลุ่มแฟนรถแสดงความหวังว่าจะ